เรือเรือบรรทุกน้ำมันดังกล่าวได้แล้วกลับคืนมาแล้วเนี่ยนะครับ ในวันนี้เนี่ยท่านพลเอกไกรบุญสวดส่งนะครับจเรตำรวจแห่งชาติในฐานะผู้อำนวยการศูนย์ปราบปรามการทำผิดเกี่ยวกับน้ำมันเชื้อเพลิงนะครับสำนักงานแห่งชาติได้สั่งการให้กองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลางนะครับ โดยกองการปราบปรามกองบังคับการตำรวจน้ำแถลงความคืบหน้าในกรณีดังกล่าวนะครับกับพี่น้องสื่อมวลชนนะครับ โดยมีท่านพลตรีจรูญเกียรติปานแก้วรองผู้การตำรวจสอบสวนกลางนะครับพลเรือบรรทุกน้ำมันกลับคืนมานะครับ แล้วก็การดำเนินการตรวจสอบข้อเท็จจริงนะครับ เจ้าที่ตำรวจที่อาจมีส่วนร่วมหรือรู้เห็นนะครับกับการความผิด รวมถึงกรณีที่ปรากฏข้อความนะครับเป็นแชทการสนทนาระหว่างเจ้าที่ตำรวจกับผู้ทำความผิดนะครับในลำดับแรกขออนุญาตเรียนเชิญท่านพลตรีจรูญเกียรติครับ
พี่น้องสื่อมวลชนนะครับ แล้วก็พี่น้องประชาชนนะครับ ก่อนอื่นที่จะเข้าเรื่องเนี่ยผมก็ต้องบอกว่าผมขอ พูดสักนิดหนึ่งว่าการไปดำเนินการในสิ่งทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยที่ได้รับมอบหมายจากตลแล้วก็ผู้การสอบสวนกลางเนี่ย นะครับ ผมและทีมงานเนี่ยที่เข้าไปตรวจสอบเนี่ย แม้กระทั่งกองปราบปรามนะครับ กองปราบปราม กองบังคับการป้องกันปราบปรามการทุจริตและประพฤติมิชอบนะครับ นะครับเราเราถูกสั่งให้ไปดำเนินการนะครับ ผมก็ต้องบอกว่าพวกเราเนี่ยนะครับ อาจจะทำงานได้ดีหรือไม่ดีก็อันนี้แล้วแต่นะครับ ใครจะคิดนะครับ แต่ต้องบอกว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่เราทำไปเนี่ย เราทำกันด้วยการรักษาองค์กรของเรานะครับ ให้ ไม่ถูกตาหน้านะครับว่าเป็นผู้บังคับใช้กฎหมายนะครับ เรือ เรือลำเบ้อเร่อนะครับนะครับ ไม่สามารถที่จะดูแลได้ของการเท่านี้นะครับ มีเสียงติฉินนินทา มีเสียง ไม่เชื่อถือนะครับในการที่นั่น แต่เราขอบอกว่า ทุกสิ่งทุกอย่างที่เราดำเนินการเนี่ยมันเป็นข้อเท็จจริงที่ปรากฏขึ้น ตามหน้าข่าวตามที่เราให้ไป เราบอกกันแล้วเราบอกทีมงานทุกคนแล้วว่าเราจะไม่บิด ข้อมูลให้มันเกิด ความไขว้เขวอะไร แต่เราจะทำแบบตรงไปตรงมานะครับ แม้กระทั่งการการยึดเรือที่ได้นะครับ เราบอกว่าเจ้าหน้าที่นะไม่ต้องไป น้ำมันมันอยู่ขนาดไหน เรือมันอยู่ขนาดไหน อะไรขนาดไหน ก็ว่าไปตามข้อเท็จจริงนะครับ เราพร้อมรับ ทุกคำนะครับที่ที่คิดนะครับ แต่เราก็ต้องบอกว่าก็ ขอบอกพี่น้องประชาชนและสื่อมวลชนนะครับ เราเรามีความตั้งใจอย่างยิ่ง ที่จะทำนะครับ แล้วก็มันได้ขนาดไหนเราก็น้อมรับ ทุกคำตอบทุกคำถามนะครับนะครับ ในส่วนของวันนี้ที่ได้รับมอบหมายก็ขอโทษนะครับว่าเราไปผมผมช้านิดหนึ่งครับไปจับสปกที่โคราชเพิ่งมาก็เร่งด่วนมานะครับ ก็เดี๋ยวมีการแถลงอีกนะครับ ราชการนะครับเสียหายทางราชการ รวมทั้งเรื่องของการ ตรวจสอบข้อเท็จจริงต่างๆ เราได้ประชุมหารือกันแล้วว่าเราจะรวมสำนวนข้อเท็จจริงทั้งหมด แล้วก็ปปปทั้งหมดเนี่ยเข้ามารวมเป็นสำนวนเดียวกันนะครับใน ในการตรวจสอบของกองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลางนะครับ รวมทั้งเรื่องของ การตรวจสอบแชทที่หลุดออกมานะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเราจะรวมทั้งหมด เพราะว่ามันเป็นเรื่องที่เกี่ยวเนเกี่ยวเนื่องและเกี่ยวข้องกันนะครับ เพื่อเพื่อ ให้ให้ให้พี่น้องประชาชนรู้ว่าตำรวจน้ำไม่ได้ทำเรื่องนี้นะครับ แต่กองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลางเป็นคนทำเรื่องนี้ แล้วแล้วส่วนตัวผมเองจะคุมเรื่องนี้เองนะครับ ก็มี มีเรื่องที่ที่เรา เป็นกังวล แต่เราก็ต้องอยู่กับข้อเท็จจริงนะครับ อยู่ข้อเท็จจริงว่าเรือมันหายไปทั้งลำนะครับ การเอากลับมาได้เนี่ย มันจะคนจะครบเรือน้ำมันไม่ครบอะไรไม่ครบเนี่ยเราเราไม่สามารถที่จะไป ไปอ่า อ่าทำตรงนั้นให้สมบูรณ์แบบได้ แต่เมื่อมันได้มาแล้วเนี่ย สิ่งหนึ่งที่เราเราพอใจก็คือเรายังสามารถที่จะตัดตามเรือลำนี้กลับมาได้นะครับ ด้วย ความมานะพยายามด้วยการประสานงานทั้งผู้บัญชาระดับกรม แล้วก็พวกเราทั้งภาคีเครือข่ายนะครับ ทั้งหมดที่เราสามารถประสานได้ จนมีการ ยึดเรือของกลางกลับมาได้นะครับ ในส่วนของ เรื่องอื่นๆนะครับ ก็เรื่องที่สามเมื่อกี้ผมพูดไปผมผมผมคิดว่า เอามารวมเป็นเรื่องที่หนึ่งกันเลย ในเรื่องของการตรวจสอบทั้งหมดก็อยู่ของเรื่องของกองบัญชาการสอบสวนกลางเรื่องเดียวแล้ว
ก็เสียใจนะครับว่าเหตุการณ์ในลักษณะเช่นนี้เนี่ยไม่ควรจะเกิดขึ้นนะครับ ความบกพร่องในกรณีนี้เนี่ยจะเยียวยาได้ดีที่สุดก็คือเราต้องตามเรือของกลางนะครับและน้ำมันรวมทั้งผู้ต้องหาให้ได้ทั้งหมดนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยทางกองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลางก็สั่งการให้กองบังคับการตำรวจน้ำดำเนินการนะครับ จะขอไล่ไทม์ไลน์เอาสั้นๆให้พี่น้องสื่อมวลชนนะครับได้รับทราบ คือเมื่อวันที่ สิบเจ็ด มีนานะครับตามที่ทราบไปแล้วว่าได้มีการจับกุมเรือห้าลำนะครับและฝากไว้ที่สถานีตำรวจน้ำสัตหีบนะครับ ต่อมาวันที่ สิบสอง มิถุนายนนะครับเรือสามลำได้สูญหายไปจากท่าที่จอดนะครับซึ่งเป็นความบกพร่องของเจ้าหน้าที่นะครับตามที่ท่านรองผู้บัญชาการท่านได้บอกไปแล้วนะครับว่าในกรณีนี้เนี่ยให้กองบังคับการตำรวจน้ำพิจารณา ข้อบกพร่องของเจ้าหน้าที่นะครับ ซึ่งเบื้องต้นเนี่ยเราได้ดำเนินการตรวจสอบสอบสวนปากคำผู้ที่เกี่ยวข้องแล้วนะครับ มีผู้ที่จะเข้าข่ายความผิดนะครับ มีความบกพร่องในการปฏิบัติหน้าที่จำนวนสามนายนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยผลสรุปของการสอบสวน เราจะได้รวบรวมนำเสนอกองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลางนะครับ ซึ่งกองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลางจะรวบรวมผลและดำเนินการต่อไปนะครับ รายงานนะครับเมื่อประมาณ สิบนาฬิกานะครับ หลังจากรับรายงานแล้วเนี่ยได้นำเรียนนำเสนอผู้บังคับบัญชาก็คือท่านผอ.สปนมนะครับ ท่านพลตำรวจเอกไกรบุญและท่านพลตำรวจโทจิรภพภูริเดชนะครับ ท่านผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางนะครับ เพื่อให้ท่านได้ได้รับทราบนะครับ ซึ่งท่านได้สั่งการให้กองบังคับการตำรวจน้ำมีหน้าที่ในการติดตามนะครับ เรือดังกล่าวพร้อมผู้ต้องหากลับมาให้ได้นะครับ
หายนะครับ ก็จะมีสักสองคดีนะครับ คดีแรกก็เป็นเรื่องของคดีเรือน้ำมันเถื่อนนั้นนะก็อยู่ในความรับผิดชอบของบก.ปส.ร่วมกับทางอัยการสูงสุด ซึ่งเป็นพนักงานสอบสวนผู้รับผิดชอบ เนื่องจากคดีดังกล่าวนั้นน่ะเป็นคดีตามมาตรา ยี่สิบ เป็นคดีนอกราชนะครับวิอาญานะครับ ก็ในส่วนนั้นก็ทางปส.ก็ร่วมกับพนักงานอัยการ ซึ่งอัยการสุดมอบหมายดำเนินการอยู่นะครับ ซึ่งในส่วนนั้นเนี่ยก็ในส่วนของกองบังคับการปราบปรามก็มีหน้าที่ในการสืบสวนขยายผลนะครับ เพื่อรวบรวมพยานหลักฐานไปสนับสนุน พยานหลักฐานในทางคดีของคดีน้ำมันเถื่อนที่บก.ปส.รับผิดชอบอยู่นะครับ คืบหน้าในเรื่องของคนที่เกี่ยวข้องอย่างไรนั้นนะเราก็คงจะส่งส่งข้อมูลให้กับทาง พนักงานสอบสวนบก.ปส.และทางท่านพนักงานในการพิจารณาในลำดับถัดไปนะครับ ส่วนคดีที่สองเกี่ยวกับเรื่องของเรือหายนะครับ ซึ่งมีผู้ต้องหาแปดคน อันนี้ทางกองบังคับการปราบปรามเป็นผู้รับผิดชอบนะครับ วันนี้ก็ล่าสุดวันนี้ก็เอาตัวผู้ต้องหาไปฝากขังต่อศาลอาญาทั้งแปดรายแล้วนะครับ ส่วนเรื่องการสืบสวนขยายผลกับผู้ที่เกี่ยวข้องในการที่ เป็นกระบวนการในการที่จะเอาเรือทั้งสามลำไป หรือเอาน้ำมันไปขายเนี่ยก็ต้องเรียนว่าเราก็มีข้อมูลถึงบุคคลที่เกี่ยวข้อง มีการกระทำมีหลักฐานหลายอย่างที่บ่งชี้นะครับ ว่าคนที่เกี่ยวข้องนั้นมีใครบ้างนะครับ ก็ทางฝ่ายสืบสวนของกองบังคับการปราบปรามก็พยายามเร่ง รวบรวมข้อมูลนะครับ เพื่อนำเสนอทางศาลเพื่อออกหมายจับบุคคลที่เกี่ยวข้องที่อยู่เบื้องหลังหรือเป็นตัวการหรือเป็นผู้สั่งการในการที่เอาเรือของกลางทั้งสามลำหลบหนีไปนะครับ ความคืบหน้าที่เรียนทราบในลำดับถัดไปครับ
รวมของประเทศนะครับ ตามนโยบายของรัฐบาลเนี่ยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะครับได้มอบหมายให้ท่านพลเอกไกรบุญสวดทรงนะครับ ในฐานะผู้อำนวยการศูนย์ปฏิบัติการนะครับปราบปรามน้ำมันเถื่อนนะครับในของสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับ ซึ่งได้ขับเคลื่อนนะครับตามนโยบายของรัฐบาล มีการบูรณาการร่วมกันนะครับกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทั้งในส่วนของสำนักงานตำรวจแห่งชาติเองนะครับกรมศุลกากรกรมสรรพสามิตกองทัพเรือนะครับ แล้วก็ภาคเอกชนต่างๆนะครับ ซึ่งได้ทำอย่างเต็มความสามารถนะครับ จากสถิติข้อมูลที่ผ่านมานะครับ เทียบปี หกหก กับ หกเจ็ด นะครับ พบว่านะครับสามารถจัดเก็บภาษีนะครับ เข้ารายได้เป็นรายได้ของรัฐเนี่ยสูงกว่าปีที่แล้วเนี่ยคิดคิดเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับประมาณ แปดสิบ ถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เกือบเท่าตัวนะครับ นั่นคือแสดงเห็นว่าการดำเนินการในเรื่องนี้นะครับดำเนินการอย่างเข้มข้นนะครับ ซึ่งทางสำนักงานแห่งชาติก็ขอยืนยันนะครับกับพี่น้องประชาชนนะครับ และก็สื่อมวลชนว่าจะดำเนินการอย่างเช่นนี้นะครับอย่างต่อเนื่องนะครับ เพื่อผลประโยชน์ของประเทศชาติต่อไปครับ ในส่วน ลำดับต่อไปมี
จริงๆเนี่ย ตามที่ผู้สื่อข่าวถามนะพี่อ้นนะครับ ลูกพี่ผมเอง นะครับก็ต้องบอกว่าเราเนี่ยอยากจะให้หน่วยงานอื่นเนี่ย มาเป็นคนตรวจสอบนะครับผมไม่อยากจะให้กองบัญชาการเพราะว่ามันอยู่หน่วยเดียวกันตอนนี้เราเราเลี่ยงที่จะ ไม่ให้ตำรวจน้ำเนี่ยมายุ่งเกี่ยวกับสำนวนตรงนี้แล้วผมจะเป็นคนคุมเองแต่ถ้าตลเนี่ยมีความเห็นว่าการดำเนินการตรงนี้ควรให้หน่วยอื่นดำเนินการ มีความเห็นด้วยเลยนะครับอยากจะยกไปให้ตัวอื่นตรวจสอบเพราะว่าเราต้องการที่จะทำอะไรแบบตรงไปตรงมาอยู่แล้วงั้นก็เรียนผู้ชาระดับตลเลยนะครับระดับท่านรักษาการเลยให้ท่านพิจารณาได้เลยว่าการตรวจสอบข้อเท็จจริงตรงนี้ถ้ามีหน่วยอื่นมาตรวจสอบเนี่ยเรายินดีอย่างยิ่งนะครับที่จะ ปล่อยมือในการตรวจสอบทั้งหมดนะครับส่วนการดำเนินการ ให้เกิดข้อเท็จจริงเนี่ยเราเราจะดำเนินการให้เต็มที่นะครับไม่ต้องไม่ต้องลังเลนะครับว่าเราจะทำที่ไหนเรา เราโดนตบหน้ามา แล้วเราก็ต้องตามเอาคืนนะครับตามเอาคืนผมถามเลยตามเอาคืนนะครับสำนักงานตำรวจแห่งชาติโดนตบหน้ามาผมคนหนึ่งผมไม่ยอม นะผมว่าเราเราอยู่กันด้วยบ้านเมืองเราอยู่กันด้วยกฎหมายมีคือมีแปรนะครับถ้าเรากำลังทำหน้าที่ โดยส่วนรวมโดยเพื่อองค์กรให้กับพี่น้องประชาชนนะครับ ยืนยันนะครับว่าเราเราจริงใจในการทำงานเรื่องนี้นะครับแม้แม้แต่สังคมจะจะไม่เข้าใจแต่เราก็ยังน้อมรับและเราก็ยังทำงานให้เต็มที่นะครับเพื่อเอาผู้กระทำผิดที่ บังอาจมา ตบหน้าสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับ
ครับเดี๋ยวขอของท่านมีอยู่แล้ว ถ้ายังไงเนี่ยเรื่องนี้นะครับก็ต้องให้หน่วยงานต้นสังกัดเขาทำตรวจสอบข้อเท็จจริงเมื่อก่อนแต่อะไรก็ดีเนี่ยก็เป็นอำนาจหน้าที่ของจเรตำรวจที่สามารถที่เข้าไปตรวจสอบข้อเท็จจริงได้เพราะฉะนั้นเรื่องนี้ขอให้สบายใจนะครับก็ มันเกิดความเป็นภาพลักษณ์ทางเชิงลบกับสำนักงานแห่งชาติอย่างมากอยู่แล้วผมก็เชื่อว่าคงไม่มีผู้บัญชาเข้าไปอุ้มแน่นอนในเรื่องนี้นะครับก็ต้องว่ากันตามข้อเท็จจริงครับ
เท่าที่เห็นในแชทหลุดผมได้ดูทั้งหมดแล้วนะครับไม่ได้มีข้อความว่าผมหรือใครไปรับเงินเท่าไหร่อะไรยังไงแต่ก็อันเนี้ย อย่างที่บอกนะครับถ้าเป็นเรื่องของกรณีการตรวจสอบเนี่ยไม่ว่าจะตรวจสอบจากกองบัญชาการหรือหน่วยงานใดๆเนี่ยยินดีให้ตรวจสอบนะครับแล้วก็บอกว่าถ้าผมจะไปพูดหรือไปตอบเรื่องของการตรวจสอบเนี่ยผมว่ามันก็ไม่เหมาะพูดไปก็จะเหมือนกับคนก็อาจจะไม่เชื่อเพราะฉะนั้นเนี่ยขอให้หน่วยที่ตรวจสอบหรือหน่วยที่ทำเนี่ยดูตรงนั้นดีกว่านะครับ ผมมาเห็นไอเอกสารตัวนี้นะครับจะตามแชทที่หลุดมาเพราะฉะนั้นเนี่ยถามว่าจริงหรือเปล่าอันนี้ไม่รู้นะครับอันที่สองก็คือว่าเท่าที่สืบสวนหรือว่าเท่าที่สอบถามหรือทราบมาเนี่ยเอกสารตัวนี้เนี่ยเป็นเอกสารที่จับได้ในพื้นที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้เมื่อสมัยก่อนนะครับก็คงไม่ไประบุแล้วก็อันเนี้ยไม่ทราบจริงๆนะครับ
นะครับ ลูกพี่เชื่อผมเหรอ เออต้องถามก่อนว่าผม
ไม่เป็นไรฮะท่านท่านมีสิทธิ์ชี้แจง
อ่าโอเคโอเคงั้นอย่างนั้นก็ตอบนะครับว่า อ่าแชทเนี่ย เราได้ตรวจสอบเบื้องต้นนะครับทั้งโปรไฟล์เก่าโปรไฟล์ใหม่รูปรูปรูปตัวละครของโจ้นะครับอะไรพวกนี้เราตรวจสอบไล่ลงไป นะครับเรา เรามีความเชื่อว่า น่าจะใช่แชทจริง นะครับน่าจะใช่แชทจริงแต่ในเมื่อมันเป็นเอกสาร มันเป็นแค่แชทมันยังไม่รู้เลยว่า ข้อเท็จจริงเนี่ยมันมาจากไหนอะไรยังไงแล้วข้อมูลตรงนี้ที่พูดพูดพูดออกมาเนี่ยมันมาไหนยังไงนะครับผมก็ต้องตั้งกรรมการเพื่อตรวจสอบตรงนี้ให้มันมีความแน่นอนก่อน นะครับมันก็เหมือนเอกสารต่างๆที่ที่บางคนเอามาให้มาดำเนินคดีแต่มันก็ต้องตรวจย้อนไปว่าเอกสารนั้นเป็นจริงหรือเปล่ามันถึงจะเอาไปดำเนินคดีได้เพราะฉะนั้น ขอเวลาตรวจสอบก่อนให้ชัดเจนก่อนเดี๋ยวเราจะไปสอบทั้งคนที่พูดมีเสียงวันนั้น ผู้สื่อข่าวที่นำแชทนี้มานะครับเอาให้เป็นเป็นนั่นไปแล้วให้ยืนยันในเอกสารตรงนั้นเมื่อยืนยันเสร็จเนี่ย เราเรามองแล้วตรวจสอบแล้วเป็นแชทจริงเนี่ยเดี๋ยวเราดำเนินการ ดำเนินคดีกับคนที่เกี่ยวข้องนะครับ แต่ผมก็ต้องบอกว่ามันไม่เกี่ยวกับผม เพราะว่าผมเป็นหน่วยเข้ามาตรวจสอบและแก้ปัญหาเรื่องนี้ อะไรที่มันเป็นปัญหาเรื่องนี้ทั้งหมดนะครับ อะไรที่มันเป็นปัญหาหรือมันเกิดเหตุขึ้นมาเรื่องนี้ทั้งหมดเนี่ย ผมบอกแล้วว่าผมไม่เอาตัวผมเข้าไปยุ่ง เพราะว่าแค่เข้าไปยุ่งแค่ อ่า เขาก่อนเข้าไปยุ่งแค่ทางหลวง วันนี้เข้ามายุ่งกับตำรวจน้ำ ผมว่าตอนนี้ผมโดนแมงกะพรุนหรือน้ำเนิ้มกัดถ้าเจ็บ แล้วผมไปทำงานเรื่องอื่น ผมยัง ว่าไม่มีเสียงกลด่านะครับ แต่ต้องบอกว่าในเมื่อเราได้รับมอบหมายผู้บัญชา ผมเป็นตำรวจอาชีพ แล้วเพื่อนผมก็เป็นตำรวจอาชีพนะครับอเนกนะครับ ก็สนิทกันมาก ก็ผมก็ต้องทำอะไรที่มันเป็นข้อเท็จจริง ตามท่านผู้การสอบสวนกลาง ที่ให้นโยบายมานะครับ ไม่มีผิดไม่มีเพี้ยว เพราะว่าผู้การสอบสวนกลางเนี่ยเน้นย้ำกับผมมา เพราะฉะนั้นถ้าท่านเชื่อถือตำรวจสอบสวนกลางเราก็ จะทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุดนะครับ